ย่าต้องเลีย
โอ้ยลูกสวยๆเลยเว้ยอาร์ตเว้ย
สวยสวย
ไปแล้ว ขี่หมาแล้วมันก็เลยเจ็บกันละเอียดนี่เอารถติดเลย
เอา
เอามา เอามาแต่ไปใส่ตะกร้าไว้ก็กิน
โอ้โห อาศัยนี่เลยนะป้าตุ๊กตามาป้าตุ๊กตากับลุงบอลจะมาช่วยนับนะ
สวัสดีค่ะ
นี่บิดอย่างนี้ บิดงับ
หญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนยกมือไหว้ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหไม่ว่างค่ะป้าหนูจะทำงานค่ะ
บิดนี่ทำนี้อ่ะจับ จับ
เจ็บนะ
เจ็บ
สวยจังเลย
อยากไปดูภาพหน่อยครับ
เดี๋ยวป้าถ่ายหมากให้ลูกค้าดู